ยืนยันแล้ว realme GT ห้า Pro จะเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีแผ่นระบายความร้อนที่ใหญ่ที่สุด ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา realme ได้เปิดตัว realme GT ห้า สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของแบรนด์ที่ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง ซึ่งในช่วงปลายปีนี้เตรียมจะเปิดตัว realme GT ห้า Pro ที่ยืนยันแล้วว่าจะใช้ Snapdragon แปด Gen สาม ที่เป็นชิปรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ และล่าสุดทาง realme ก็ได้ออกมายืนยันแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้แผ่นระบายความร้อนที่ใหญ่มากๆเลยครับ โดยทาง realme ได้ยืนยันว่าชิประดับท็อปจะมาพร้อมกับประสิทธิภาพระดับสูง ขณะที่การกระจายความร้อนก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งกรณีของ realme GT ห้า Pro จะไม่ใช่เพียงแค่ประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่งเท่านั้น แต่ยังได้แผ่นระบายความร้อนที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมนี้ เพื่อใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลาครับ โดย realme GT ห้า Pro จับความร้อนได้ถึง หนึ่งหมื่น หน่วย ซึ่งหมายความว่าจะมีแผ่นระบายความร้อนที่ใหญ่ถึง หนึ่งหมื่น ตารางมิลลิเมตรเลยทีเดียวครับ ส่วนสเปคอื่นๆของ realme GT ห้า Pro จะใช้หน้าจอโค้งชนิด โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล และกล้องหลังที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ อย่าง แอล วาย ที แปดศูนย์แปด บวกกับเลนส์ ultra wide ความละเอียดแปดล้านพิกเซล ที่ใช้เซ็นเซอร์ OmniVision โอ วี ศูนย์ แปด ดี หนึ่งศูนย์ และเลนส์ Periscope ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ให้แรมสูงสุด ยี่สิบสี่ กิก ที่เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ส่วนรอมสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ที่เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ส่วนแบตเตอรี่ให้ไปที่ ห้าพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ และชาร์จไร้สายที่ ห้าสิบ วัตต์ ส่วนคะแนน AnTuTu ก็เคยเผยออกมาแล้ว คือสามารถทำได้ถึง สองล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบหก คะแนนเลยทีเดียวครับ